พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 11 เรื่องการอ่านปฏิทิน สาระการเรียนรู้ปฏิทินเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับดูวัน สัปดาห์ เดือน ปี ซึ่ง 1 ปีมี 12 เดือน และ 1 เดือนมีประมาณ 4 สัปดาห์ โดยใน 1 สัปดาห์มี 7 วัน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายองค์ประกอบและหลักการอ่านปฏิทินได้ 2. อ่านวันเดือนปีตามปฏิทินที่กำหนดให้ได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เด็กๆมาเรียนรู้ส่วนประกอบของปฏิทินกันนะคะ หมายเลข 1 คือเดือนในปฏิทินมี 12 เดือน หมายเลข 2 คือพ.ศ.ในปฏิทินเป็นปีปัจจุบัน หมายเลข 3 คือวันในปฏิทินมี 7 วันหรือ 1 สัปดาห์ หมายเลข 4 คือวันที่ในปฏิทินตามเดือนปัจจุบัน เด็กๆมาเรียนรู้ชื่อเดือน ชื่อย่อและจำนวนวันกันนะคะ เดือนมกราคม ชื่อย่อนะคะม.ค. มีจำนวนวัน 31 วัน เดือนกุมภาพันธ์ ชื่อย่อนะคะก.พ. จำนวนวัน 28 หรือ 29 วัน เดือนมีนาคม ชื่อย่อมี.ค. จำนวนวัน 31 วัน เดือนเมษายน ชื่อย่อเม.ย. จำนวนวัน 30 วัน เดือนพฤษภาคม ชื่อย่อพ.ค. จำนวนวัน 31 วัน เดือนมิถุนายน ชื่อย่อมิ.ย. จำนวนวัน 30 วัน เดือนกรกฎาคม ชื่อย่อก.ค. จำนวนวัน 31 วัน เดือนสิงหาคม ชื่อย่อส.ค. จำนวนวัน 31 วัน เดือนกันยายน ชื่อย่อก.ย. จำนวนวัน 30 วัน เดือนตุลาคม ชื่อย่อต.ค. จำนวนวัน 31 วัน เดือนพฤศจิกายน ชื่อย่อพ.ย. จำนวนวัน 30 วัน เดือนธันวาคม ชื่อย่อท.ค. จำนวนวัน 31 วัน ทั้ง 12 เดือนนะคะ จะแยกจำแนกดังนี้นะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมีจำนวนวัน 31 วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนจะมีจำนวนวัน 30 วัน เดือนกุมภาพันธ์จะมี 28 หรือ 29 วัน เด็กๆต้องจำไว้นะคะ เด็กๆมาเรียนรู้การอ่านปฏิทินกันนะคะ เดือนนี้คือเดือนมกราคมพุทธศักราช 2562 เดือนนี้มี 31 วัน ซึ่งมีวันอาทิตย์ 4 วัน ถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 21 พรุ่งนี้จะเป็นวันอังคารที่ 22 เด็กๆมาฝึกอ่านปฏิทินกันต่อนะคะ จากคำถาม เดือนนี้เป็นปฏิทินเดือนอะไรมีกี่วัน มาตอบกันนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม มี 31 วัน เด็กๆมาฝึกอ่านปฏิทินกันนะคะ คำถาม วันที่ 28 สิงหาคมตรงกับวันอะไร ตรงกับวันพุธนะคะ เด็กๆมาฝึกอ่านปฏิทินกันนะคะ คำถาม ถ้าวันนี้เป็นวันที่ 16 สิงหาคม และวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ จากภาพนะคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 17 สิงหาคม เด็กๆมาฝึกอ่านปฏิทินกันนะคะ คำถาม ถ้าเมื่อวานนี้เป็นวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม แล้ววันนี้เป็นวันอะไร คำตอบนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม เด็กๆมาฝึกอ่านปฏิทินกันเลยนะคะ คำถาม วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ คำตอบนะคะ ตรงกับวันที่ 25 สิงหาคม เด็กๆมาฝึกอ่านปฏิทินกันนะคะ คำถาม วันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันสำคัญอะไร คำตอบนะคะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 หรือวันแม่ มาสรุปสาระสำคัญ ปฏิทินเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับดูวัน สัปดาห์ เดือน ปี ซึ่ง 1 ปีมี 12 เดือน และ 1 เดือนมีประมาณ 4 สัปดาห์ โดยใน 1 สัปดาห์มี 7 วัน เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 130 ถึง 131 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งภาระงาน ให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ